มนุษย์เราก็สามารถรู้ได้แล้วครับว่าอุกกาบาตที่ตกลงมาบนโลก มาจากไหน แม่ ลงท้ายหัวข้อข่าวด้วยคำว่ามาจากไหนนี่อยู่ดีๆเพลงของคุณทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่งเด้งขึ้นมาเลยพี่ชายผมมามาจากไหนเธอจะเป็นใครไม่สนใจหรอก <laughs> เออคำมันได้นะคำมันได้นะครับเออ หัวข้อข่าวนี้น่าสนใจมากนะครับคือผมไม่น่าเชื่อว่านักวิทยาศาสตร์เราเนี่ยสามารถรู้ข้อมูลได้ละเอียดและลึกขนาดนี้ นะครับเขาบอกว่าแค่เศษเสี้ยวเล็กๆของอุกกาบาตที่ตกลงมาบนโลก เราสามารถเชื่อมโยงว่าต้นกำเนิดมันเนี่ยมันมาจากไหนได้ และสิ่งที่มหัศจรรย์มากกว่านั้น ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับวงการวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์บนโลกเราเนี่ย เราสามารถตรวจวิเคราะห์ อุกกาบาตทุกก้อนที่ตกมาบนโลกเรานะครับตีเฉลี่ยเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถรู้ต้นกำเนิดของ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ครับ ว่ามันมาจากไหน แล้วพอเรารู้ว่ามันมาจากไหนเราจะทึ่งขึ้นไปอีกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอุกกาบาตที่ตกลงมาบนโลกเรา เกิดจากดาวเคราะห์น้อยแค่ไม่กี่ดวงที่อยู่ใน ระบบสุริยะของเราเองนี่แหละ แปลว่าอะไรแปลว่า อุกกาบาตที่ตกมาบนโลกเนี่ยไม่ได้มาจากที่อื่นเลยมันวนอยู่ใน สารระบบระบบสุริยะของเรานี่แหละ นะครับมันไม่ได้มาจากที่อื่นเลย ทีมงานนะครับเขาได้เผยแพร่เอกสารชุดใหม่ขึ้นมานะครับเป็นการสังเกตการด้วยกล้องโทรทัศน์ที่มีความละเอียดสูงสุด กับการจำลองแบบคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อเปรียบเทียบกับดาวเคราะห์น้อยในอวกาศ กับอุกกาบาตที่ค้นพบบนโลกนะครับมีการจับคู่ประเภทของหินและเส้นทางโคจรนะครับ การศึกษานี้นำทีมโดยนักวิจัยจากศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์แห่งชาติฝรั่งเศสนะครับหอสังเกตการซีกโลกใต้แห่งยุโรปและมหาวิทยาลัยชาลส์ในสาธารณรัฐเช็กนะครับ มุ่งเน้นไปที่อุกกาบาตที่เป็นชนิดคอนไดรต์นะครับคอนไดรต์นี่จะมี H กับ L คืออุกกาบาตที่มีวัตถุเป็นเหล็กสูงกับวัตถุเป็นเหล็กต่ำ ซึ่ง สองชนิดนี้เนี่ยเป็นอุกกาบาตที่มีมากที่สุดในบรรดาอุกกาบาตทั้งหมดที่ตกลงมาบนโลกเราคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบเลยนะครับการที่มันมีเยอะขนาดนี้เพราะว่ามันคือ อุกกาบาตที่ หินมันคืออุกกาบาตหินหลอมเหลวที่เย็นตัวลงอย่างรวดเร็วในการผ่านชั้นบรรยากาศเข้ามาในโลกเรา มันก็เลยกลายเป็นโลหะนะครับซึ่งเป็นคอนไดรต์แบบแบบชนิดหนึ่งนะฮะคอนไดรต์ชนิด L กับชนิด H นี้นะครับ สำรวจแล้วที่มาที่ไปมันมาจากดาวเคราะห์น้อยสามชนิดแค่นั้นเอง หนึ่งคือ แมสซาซิล่าสองคาลินสามโคโลนิส โดยดาวเคราะห์น้อยทั้งสามอันนี้ ตั้งอยู่ในแถบดาวเคราะห์น้อยที่อยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัส นั่นก็คือ Jupiter Belt นั่นเองนะครับ หรือว่า Asteroid Belt ทีมนักศึกษาสามารถระบุวันชนกันได้ด้วยนะครับ พอเรารู้เศษว่าดาวดวงนี้มันมาจากดาวดวงไหนนะฮะ เราสามารถระบุได้ด้วยนะครับว่าอย่างแมสซาเลีย แมสซาเลียเกิดจากการชนกันครั้งใหญ่เมื่อ สี่ร้อยหกสิบหก ล้านปีก่อน และอีกครั้งหนึ่งเมื่อ สี่สิบ ล้านปีที่ผ่านมา ส่วนอีกสองดาวเคราะห์น้อยอีกสองกลุ่มก็คือคารินกับโคโลนิส เกิดจากการชนกันเมื่อประมาณ ห้าล้านแปดแสนปี และ เจ็ดล้านหกแสนปีที่ผ่านมานะครับ หลักฐานที่สนับสนุนว่าการมีอยู่ของเศษพวกนี้กับดาวเคราะห์น้อยเหล่านี้นะครับ ดาวเคราะห์น้อยสามดวงนี้นะครับ มันชนกันกับดาวเคราะห์น้อยดวงอื่น แล้วก็กลายเป็นเศษอุกกาบาตพุ่งเข้ามาหาโลกเรานะฮะจนถึงปัจจุบัน ซึ่งโดยปกตินะครับ ความกว้างใหญ่ไพศาลของระบบสุริยะเราเนี่ยนะครับ กับวงโคจรเมื่อเทียบกับขนาดดาวเคราะห์ของแต่ละดวงเนี่ยนะฮะมันอยู่ไกลกันมาก เอาง่ายๆ จากโลกเราเนี่ยนะฮะไปดวงจันทร์เนี่ยสามแสนกิโล สามแสนกิโลนี้ไกลแค่ไหน คุณลองนึกภาพดู ใช่ไหมฮะ แสดงว่าช่องว่างระหว่างดาวเนี่ยมันเยอะมากนะ จากโลกไปดวงอาทิตย์เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบล้านกิโลเมตร จากดาวอังคารไปดาวพฤหัสมี belt คั่นอยู่ตรงกลาง โอ้โหระยะห่างไกลมาก ดาวพฤหัสไปดาวเสาร์จนสุดนู่นน่ะ โอกาสที่ดาวเคราะห์น้อยพวกนี้เนี่ยมันจะพุ่งมาชนโลกเรานะฮะ มันต้องเกิดการชนกันกับดาวดวงอื่น ก็คือดาวเคราะห์น้อยดวงอื่นที่ล่องลอยมา ซึ่งโอกาสในโอกาสเนี่ยมีน้อยมากนะฮะ หลายคนกลัวว่าแบบโอ้สักวันหนึ่งโลกเราจะมีดาวเคราะห์น้อยพุ่งลงมาเป็นอุกกาบาตลูกใหญ่และถล่มโลกเหมือนในอดีตไหม ก็ลองนึกดูครับตั้งแต่สมัยยุคไดโนเสาร์เนี่ยมาจนถึงตอนนี้เนี่ยเพิ่งโดนชนไปครั้งเดียวเองนะฮะ ความเป็นไปได้นี่มีน้อยมากนะครับนะฮะ แล้วก็อย่าไปเชื่อไอ้พวกสำนักข่าวที่ชอบลงข่าวว่า ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้กำลังจะวิ่งมาชนโลก แล้วพอไปอ่านข่าวจริงๆนะ โอ้โห อยู่ห่างออกไปเจ็ดล้านกิโลเมตร เจ็ดล้านกิโลเมตรเนี่ยในทางศัพท์ของวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์เนี่ยเขาไม่เรียกว่าเฉียดด้วยซ้ำไปคำว่าเฉียดโลกหรือใกล้โลกในระดับที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษคือต่ำกว่าหนึ่งล้านกิโลเมตรครับ คือแม้แต่ดวงจันทร์ยังไม่เฉี่ยวอ่ะ เพราะว่าต้องไกลจากดวงจันทร์ออกไปอีกเป็น เจ็ดแสนกิโลเมตรอ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเวลามีสำนักข่าวไหนเราบอกว่าเนี่ยดาวเคราะห์น้อยนี่มีโอกาสชนโลกโลกอาจจะแตกมีขนาดใหญ่เท่ากับสิบกิโลเมตรเลยชนแล้วโลกอาจจะแตกคือ อยากขายข่าวอยากได้ engage อยากได้ออร์แกนิกอยากได้การคลิก หิวจนกระทั่งไปสร้างความรู้สึกผิดๆให้กับคนทั่วไป ผมมาเบื่อพวกนี้มากนะฮะดูแล้วอย่าไปเชื่ออย่าไปปักใจเชื่อแล้วก็ไปบอกลูกหลานคือไอสิ่งที่เขาสร้างเนี่ยเขาหวังผลสั้นๆกับการคลิกกับการฮือฮาของคุณแต่สุดท้ายอ่ะคนที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้อ่ะมันฝังใจไปแล้วนะแล้วก็ไปบอกว่าเนี่ยระวังนะเดี๋ยวโลกจะแตกแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาชนโลกเราโธ่พี่มันเฉี่ยวระยะเจ็ดล้านกิโลเมตรเรายังไม่ได้รู้สึกเลยถึงการเฉี่ยวอ่ะ นะฮะ มันไกลมากๆโอกาสที่มันจะวิ่งมาชนเราเนี่ยยากมากๆแต่โอกาสเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ในอดีตที่ผ่านมาในหลายๆล้านปีที่ผ่านมาอย่าง สี่ร้อยหกสิบหก ล้านปีที่แล้วมาซาเลียก็ชนชนกับอะไรบางอย่างแล้วเศษของมันเนี่ยก็หักเหทิศทางแล้วมันก็ตกลงมาเป็นชิ้นเล็กๆเป็นอุกกาบาตตกลงมาบนโลก เราไปสำรวจอย่างเงี้ยเราถึงได้รู้ว่าสุดท้ายมันมาจากแค่สามดวงนี้เอง แปลว่าอะไร ในความรู้องค์รวมนะครับ ระบบสุริยะของเราเนี่ยนะฮะ มันเหมือนมีแรงโน้มถ่วงที่ป้องกันตัวเราเองอยู่ ใช่ไหมฮะ แรงโน้มถ่วงของดาวพฤหัสก็สร้าง belt ขึ้นมาแล้วก็ดักเศษดาวไว้ต่างๆจนเป็น asteroid belt ไว้ดักเอาไว้นั่นก็คือเกราะชั้นหนึ่ง รอบนอกของระบบสุริยะเรามีอะไรครับเรามี Kuiper Belt Kuiper Belt นี่มีสองชั้นเลยนะ แล้วนอกจากนั้นยังมีเมฆออสอีกแสดงว่าอะไร ยากมากๆครับที่จะมีสิ่งอื่นที่หลุดออกมาจากระบบอื่นแล้วเข้ามาในนี้ ยากมากๆ interstellar ก็กว้างใหญ่ไพศาลโอกาสที่มันจะโฟกัสตรงกับ ระบบดาวของเราเนี่ยนะฮะก็ยากมากขึ้นไปอีกมันมาจากข่าวที่ว่าอันนี้เนื้อข่าวจบแล้วนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากดาวเคราะห์น้อยสามดวงนี้นะฮะแล้ว ที่เหลือไม่มีอีกแล้ว เราสามารถรู้ได้ขนาดนี้แล้ว แล้วก่อนหน้านี้ผมเคยลงข่าวไปเมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนนะหรือสัปดาห์ที่แล้ว ที่บอกว่าดาวเทียมของ Starlink นะบดบังการถ่ายภาพของกล้องโทรทัศน์อวกาศเห็นเป็นเส้นสีขาวๆมีคุณผู้ชมท่านหนึ่งทักมาบนเพจ Facebook บอกว่า เนี่ย อันตรายมากเลยนะครับผมห่วงความปลอดภัยของโลกนี้มากเลยการที่ดาวเทียมพวกนี้มันเป็นเส้นๆขวางเนี่ยมันทำให้เราไม่สามารถเฝ้ามองอุกกาบาตที่จะตกลงมาบนโลกเราได้ ผมก็อธิบายไปสั้นๆผมก็ คือ เราก็ตอบไปสั้นๆก่อนว่า อุกกาบาตที่จะวิ่งมาชนโลกเราไม่ได้เฝ้ามองนะครับเราใช้วิธีการคำนวณ แล้วเราก็สามารถรู้ได้ว่าอีกร้อยปีข้างหน้าจะไม่มีอะไรมาเฉี่ยวเราเลย นะฮะถ้ามีก็มีไซส์เล็กมากจนกระทั่งที่ว่ามันสามารถวิ่งเข้าในชั้นบรรยากาศแล้วก็ละลายก่อนถึงพื้นได้อย่างมากตกถึงพื้นก็ไม่เกินก้อนเท่าฝ่ามือ นะฮะคือไซส์เล็กมากไม่น่าจะทำอันตรายเราได้ เขาก็เหมือนยังไม่เข้าใจ ผมห่วงเรื่องความปลอดภัยของชีวิต <laughs> ยังเม้นมาอีก จนผมเนี่ยต้องอ่ะอธิบายก็ได้ยาวๆก็ได้พิมพ์เข้าไป ผมอธิบายดังนี้ นะฮะผมบอกคุณคนนั้นว่า อันดับแรกนะ คือเขาเข้าใจผิดสองเรื่องเขาเข้าใจว่า เราก็ไม่สามารถเฝ้ามองได้ว่าอะไรจะชนแล้วถ้าเรารู้ว่ามีอะไรจะชนเนี่ยเราจะได้ส่งจรวดนิวเคลียร์ขึ้นไประเบิดมันก่อนที่มันจะตกลงในโลกหรือทุเลาเบาบางลงลดความรุนแรงลง ผมบอกเลยอันดับแรกไอ้จรวดที่คุณส่งขึ้นไปเนี่ยนะฮะอันนี้มีแต่ในหนังนะครับ ชีวิตจริงยังไม่มีนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ย ดาวเคราะห์น้อยเบนนูเนี่ยที่มี ที่มีระยะที่มันแบบว่าคือไซส์มันใหญ่มากแล้วมันก็จะเฉี่ยวโลกใช่ไหมฮะ เราไม่ได้ส่งจรวดไปทำลายมันนะครับ แต่เราส่งจรวดไปลงบนมันครับ แล้วเราก็เก็บตัวอย่างมันมาแต่เราสุดท้ายเราก็คำนวณได้อยู่ดีนะฮะคือเรื่องแรก ส่งจรวดไปทำลายอุกกาบาตหรือดาวเคราะห์น้อย ยังไม่มีนะครับมีแต่แค่ในหนังอันนั้นดูหนังเยอะไป สองก็คือ เราไม่ได้เฝ้ามองครับ ทุกวันนี้เนี่ยนะฮะวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์เรามีมาเป็นร้อยปีเนี่ยนะฮะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเฝ้ามองบนอวกาศเนี่ยถ่ายภาพบนอวกาศทั้งหมดเนี่ยเราทำแผนที่อวกาศได้แล้วนะยูคลิดเนี่ยทำแผนที่อวกาศได้แล้วเจมส์เว็บและกล้องตัวอื่นๆรวมทั้งตัวที่อยู่บนโลกด้วยเนี่ยถ่ายภาพทุกวี่วัน เรารู้หมดแล้วครับว่าในระบบสุริยะเราเนี่ย มันมีวัตถุเศษดาวหรือดาวเคราะห์น้อยหรือดาวที่มันเป็นไม่เป็นรูปทรงมันมีอะไรบ้างที่วิ่งไปวิ่งมา เรารู้หมดทุกดวงนะครับมันจะมีกี่หมื่นดวงเรารู้หมดเลย พอเรารู้จักทุกดวงแล้วเนี่ยเราก็สามารถคำนวณได้ด้วย เราไม่ได้ใช้วิธีนั่งมองนะครับเราไม่มีเรดาร์เราไม่มีอะไรสแกนด้วยซ้ำไป แต่เราสามารถคำนวณได้ว่าทุกดวงที่วิ่งอยู่เนี่ยเราคำนวณล่วงหน้าไปเลย เราถึงให้คำตอบได้ว่าจากวันนี้ไปจนถึงอีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้า ไม่มีดาวดวงไหน ที่จะเฉี่ยววงโคจรของโลกที่จะทำให้เราหวาดเสียวหรือเราเป็นอันตราย คำว่าเฉี่ยวคือต้องใกล้กว่าหนึ่งล้านกิโลเมตรแสดงว่าทุกดวงที่วิ่งผ่านในอีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้าเนี่ยเกินหนึ่งล้านกิโลเมตรแน่นอน นะฮะสำนักข่าวไอ้พวกชอบเขียนข่าวคลิกเบตล่อให้คนเข้ามาดูเนี่ยเหงา ไม่ได้เขียนแน่นอนอ่ะไม่ได้เขียนข่าวอีกร้อยปีคุณเหงาแน่นอน <laughs> ส่วนในดวงเล็กๆมีซึ่งก็ยังให้พวกเขาเขียนข่าวได้อยู่ พอเรารู้ขนาดนี้เราไม่ได้เฝ้ามอง แล้วผมก็คิดเผื่อไปอีกว่าแต่คุณก็อาจจะมีความเห็นเพิ่มเติมนี่ผมคิดเผื่อเขาเลยเผื่อเขาตอบมา เขาจะได้ไม่ต้องตอบผมอีก คุณก็อาจจะคิดเผื่อขึ้นมาเหมือนกับที่ทุกคนคิดตอนนี้บอกเฮ้ยมันอาจจะมาจากระบบสุริยะอื่นก็ได้มันอาจจะมาจากกาแล็กซี่อื่นก็ได้ ถามว่าได้ไหม ในทางวิทยาศาสตร์เราจะไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ จนกว่าเราจะได้พิสูจน์ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งสมมติฐานว่าอาจมีความเป็นไปได้ แล้วถ้ามีความเป็นไปได้เราจะรู้ได้ยังไง ก็กล้องทุกตัวที่เราถ่ายภาพทุกวันนี้ครับ เราถ่ายอวกาศอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเราถ่ายอยู่ทุกชั่วโมง ถ้ามันมีจุดใดจุดหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ระบบคอมพิวเตอร์ที่สแกนภาพนี้จะสามารถบอกเราได้ทันทีว่ามีวัตถุประหลาด เข้ามาในตำแหน่งที่เราถ่ายภาพอยู่ แล้วเราสามารถคำนวณได้ล่วงหน้าในระดับก่อนที่มันจะมาถึงเราเนี่ยเป็นปีแสงนะครับ เราสามารถรู้ล่วงหน้าได้เป็นปีแสงเลย ว่าเฮ้ย หนึ่งวินาทีแสงคือเก้าล้านกิโลเมตรอะ แล้วเป็นปีแสงนี่คือ คือกี่วันก็ไม่รู้อะ <laughs> เออหนึ่งปีแสงก็คือหนึ่งปีเนาะเออหนึ่งปีเออถ้าถ้ามันวิ่งเท่าความเร็วแสงนะแต่จริงๆไม่เท่าหรอกไอ้พวกดาวเคราะห์น้อยพวกนี้ก็หลักหมื่นกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะเราก็สามารถคำนวณล่วงหน้าได้เป็นหลักปีแสงว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาถึงตอนนั้นเนี่ยเราคำนวณละเอียดอีกทีหนึ่งตอนเข้ามาใกล้ๆเนี่ยมันอาจจะไม่เฉี่ยวโลกเราก็ได้ นะฮะไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่ายเลย แล้วก็ไม่ได้ใช้วิธีการเฝ้ามองด้วยเพราะฉะนั้น เวลาจะจินตนาการอะไรเรื่องพวกนี้เนี่ย คุยกันได้นะคือคุยกันได้แต่เวลาผมบอกอธิบายเนี่ยช่วยเชื่อผมด้วยนะฮะผมก็ศึกษาเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งอาจจะไม่ได้รู้จริงอาจจะไม่ได้ทั้งหมดอาจจะไม่ได้ละเอียดถี่ถ้วนแต่ผมไม่เพ้อแน่นอนครับแล้วผมก็ไม่หลอกล่อให้คุณคลิกและผมก็ไม่ทำให้คุณตกใจด้วยผมพูดแต่เรื่องที่มันเป็นความจริงและมันเป็นเรื่องที่น่ารู้เท่านั้น
ล้ำหน้าโชว์